Grand Bangkok Boulevard แจ้งวัฒนะราชพฤกษ์คฤหาสน์หรูหลังใหญ่บ้านซีรีส์ใหม่ที่สามารถรองรับการติดตั้ง Automatic Garage ได้ในทุกแบบบ้าน บนทำเลศักยภาพติดถนนใหญ่ชัยพฤกษ์นะคะ หลังจากเปิดตัวไปที่นี่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ มาวันนี้ทางโครงการเปิดบ้านเฟสหน้าสวนขนาด หนึ่ง ไร่ที่มีเพียงแค่ สิบ ยูนิตเท่านั้นค่ะ วันนี้กิฟและ HOMENAYOO พาทุกคนมากันที่โครงการ Grand Bangkok Boulevard แจ้งวัฒนะราชพฤกษ์จากบริษัท Sc Asset ค่ะสำหรับตัวโครงการนี้ตั้งอยู่บนทำเลติดถนนใหญ่ชัยพฤกษ์นะคะเป็นทำเลศักยภาพที่สามารถเชื่อมต่อกับถนนเส้นทางหลักได้ทั้งถนนราชพฤกษ์เชื่อมต่อสะพานพระรามสี่มุ่งตรงสู่ถนนแจ้งวัฒนะห้าแยกปากเกร็ดและยังเชื่อมต่อเข้าออกตัวเมืองได้สะดวกใกล้ทั้งวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกใกล้ทางด่วนแจ้งวัฒนะและยังมีรถไฟฟ้าให้เลือกใช้ถึงสองเส้นทางคือรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีแยกปากเกร็ดและรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีบางรักน้อยท่าอิฐซึ่งอยู่ห่างไปประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรค่ะและที่สำคัญเป็นทำเลที่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นทางโซนของแจ้งวัฒนะชัยพฤกษ์และราชพฤกษ์โดยที่ใกล้บ้านเนี่ยจะมี The Crystal พี ที ที ชัยพฤกษ์ โรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์ Chic Republic ราชพฤกษ์เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะรวมถึงห้าแยกปากเกร็ดและเมืองทองธานีเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจากโครงการค่ะและที่สำคัญคือตัวโครงการนี้จะอยู่ใกล้โรงเรียนนานาชาติถึงสองแห่งด้วยกันคือโรงเรียนนานาชาติ SISB ซึ่งอยู่ห่างไปแค่ประมาณห้านาทีและโรงเรียนนานาชาติ ดี บี เอส ซึ่งอยู่ห่างไปแค่ประมาณสิบนาทีเท่านั้นหรือเราจะเลือกไปยังโซนของสามแยกบางใหญ่นะคะโซนนั้นก็จะมีทั้งเซ็นทรัลเวสเกตอีเกียบางใหญ่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลส่วนโรงพยาบาลและสถานศึกษาอื่นบนทำเลนี้ก็มีให้เลือกอีกหลายแห่งค่ะส่วนรูปแบบของโครงการนี้เป็นคฤหาสน์หรูสองชั้นนะคะที่นี่พัฒนาอยู่ที่ดินประมาณ สี่สิบ ไร่ครึ่งทั้งโครงการจะมีเพียงแค่ หกสิบสี่ ยูนิตเท่านั้นค่ะมาพร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่ที่ออกแบบโดยได้รับแรงบันดาลใจจากพระราชวังซิเบเลสหรือพลาซาเดอซิเบเลสนะคะที่ตั้งอยู่เมืองมาดริดประเทศสเปนค่ะโดยการออกแบบเนี่ยจะมีกลิ่นอายของสไตล์ความเป็นกอธิกผสมผสานกับสถาปัตยกรรมสไตล์นีโอคลาสสิกมาพร้อมกับพื้นที่สวนขนาดกว่าหนึ่งไร่และยังมีฟังก์ชันที่สามารถรองรับการใช้งานได้ทุกเจเนอเรชันพร้อมทั้งทัศนียภาพที่สวยงามด้วยการเดินระบบสายไฟลงดินทั้งโครงการค่ะสำหรับตัวบ้านของโครงการนี้เป็นบ้านซีรีส์ใหม่ที่ออกแบบในสไตล์ของ Modern Classic นะคะซึ่งตัวบ้านจะมีฟังก์ชันที่สามารถรองรับการใช้งานได้ครบทุกวัยมีบ้านให้เลือกทั้งหมดสี่แบบบ้านด้วยกันที่ดินบ้านเริ่มต้น หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสาม ตารางวาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตารางวาพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตรถึง แปด ปดร้อยยี่สิบเก้า ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้านอยู่ที่ สี่ถึงห้า ห้องนอน ห้าถึงหก ห้องน้ำ สามถึงห้า ที่จอดรถ และ หนึ่งถึงสอง ห้องแม่บ้านค่ะ โดยความพิเศษของบ้านซีรีส์นี้คือเขาจะทำที่จอดรถออกมา ให้สามารถรองรับการติดตั้ง automatic garage ได้ในบ้านทุกหลัง และมีนวัตกรรม Living Solution นะคะที่จะช่วยยกระดับการอยู่อาศัยให้สะดวกสบายครบรอบด้านมากขึ้น ในราคาเริ่มต้น สามสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านบาท บรรยากาศในโครงการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมด้านในโครงการฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน HOMENAYOO ค่ะ ตัวโครงการนี้ใช้ระบบรักษาความปลอดภัยแบบ Triple Security ค่ะ โดยเขาจะมี gate ถึง สอง gate ด้วยกัน gate ใหญ่ที่อยู่ติดถนนชัยพฤกษ์จะใช้ร่วมกับโครงการข้างเคียงของเรา นั่นคือโครงการบางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์นะคะ เข้ามาจากถนนใหญ่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร ก็จะถึงตัว main gate ทางเข้าหลักของตัวโครงการค่ะ ซึ่งเขาจะได้รับแรงบันดาลใจจากประตูชัยของประเทศสเปนนะคะ เน้นในเรื่องของความหรูหราโอ่อ่าและมีความมั่นคง ระบบรักษาความปลอดภัยของตัว main gate เนี่ยเขาจะใช้เป็นรั้วไฟฟ้าอัตโนมัติแยกทางเข้าลูกบ้านและทางเข้าสำหรับ visitor ซึ่งลูกบ้านจะสามารถใช้ตัว Smart Gate นะคะ จดจำป้ายทะเบียนขับผ่านเข้าไปในโครงการได้เลย ส่วน visitor จะต้องแลกบัตรก่อนเข้าโครงการ นอกจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่รปภและมีการติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี ไว้ให้รวมทั้งหมด สามสิบแปด จุดค่ะ พอเราผ่านตัว main gate เข้ามาก็จะเจอกับอาคาร Clubhouse นะคะ ซึ่งเขามีการออกแบบให้มีความ symmetry ดูมั่นคง ซึ่งตรงนี้จะชวนให้เรานึกถึงพระราชวังซิเบเลสเลยค่ะ ซึ่งการออกแบบจะเน้นเป็นโทนสีขาวดำนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นอายของสถาปัตยกรรมนีโอคลาสสิกผสมอาร์ตเดโค ซึ่งที่นี่ก็จะมีการผสมผสานความโมเดิร์นเข้ามานะคะ ให้เข้าถึงง่ายมากขึ้น แต่ยังคงมีกลิ่นอายของความเก่าแก่อลังการ โดยภาพรวมของตัวอาคารก็จะมีความเป็นยุโรปค่ะ ตรง top สุดของอาคารจะเหมือนเรามียอดหอคอยด้านในโครงการค่ะและการออกแบบตัวอาคาร Clubhouse นะคะ เขาจะนำหลักการ Universal Design มาใช้กับตัวอาคาร ทางขึ้นของตัวอาคารตรงนี้จะดีไซน์ออกมาเป็น ramp หรือทางลาดเพื่อให้ผู้สูงอายุและเด็กๆสามารถใช้งานได้ง่าย ส่วนการขึ้นไปใช้งานบนชั้นสองก็จะมีตัว Stair Lift ให้ใช้งานค่ะ นอกจากนั้นในส่วนของห้องน้ำจะมีแยกห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำสำหรับแฮนดิแคปนะคะ รวมไปถึงที่โครงการนี้เขาจะมีห้องซาวน่าให้ใช้งานด้วย นอกจากนั้นยังช่วยลูกบ้านประหยัดค่าไฟพื้นที่ส่วนกลางโดยการติดตั้งตัว Solar Roof ไว้ที่อาคาร Clubhouse ค่ะ สำหรับฟังก์ชันของพื้นที่ส่วนกลางนี่นะคะคุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่โซน outdoor เขาจะมีเป็นสวนหย่อมค่ะ ซึ่งเขาจะจัดสวนออกมาเป็นสไตล์ยุโรปนะคะ รวมไปถึงมีส่วนของ pavilion ด้วย ตรงนี้เราก็สามารถมานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจกันได้ ส่วนด้านในตัวอาคารติดกับพื้นที่บริเวณสวนเป็นสระว่ายน้ำค่ะ ซึ่งที่นี่เขาจะออกแบบโดยได้รับแรงบันดาลใจจากพื้นที่ด้านในของตัว Glass House นะคะ ก็ออกมาเป็นพื้นที่ของสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดสระที่ประมาณเจ็ดคูณยี่สิบ เมตร เป็นสระในร่มที่สามารถมาใช้งานได้ทุกวันค่ะ ตัวสระจะมีแยกสระเด็กแล้วก็โซนจากุซี่ไว้ด้วย พื้นที่ริมสระเป็น pool terrace นะคะ ซึ่งอยู่ในร่มทั้งหมด มีการลงตัว sunbed ไว้ให้ ตรงนี้ก็สามารถมานอนเล่นพักผ่อนได้ทุกวันเลยค่ะ ส่วนฟังก์ชันด้านในตัวอาคาร Clubhouse นะคะ โซนแรกจะเป็นโซน Grand Lobby Lounge ค่ะ ซึ่งด้านในจะดีไซน์ออกมาเป็นโถงฝ้าเพดานสูงแบบ Double Volume ด้านในจะมีมุมให้นั่งรับแขกหลาย ๆ มุมนะคะ ลูกบ้านก็สามารถมานั่งเล่นพักผ่อนกันได้ สำหรับปัจจุบันพื้นที่ในโซนนี้จะยังคงเป็นสำนักงานขายไปด้วยค่ะ แต่ในอนาคตก็จะถูกโอนให้เป็นกรรมสิทธิ์ของลูกบ้านนะคะ ซึ่งตัว Grand Lobby Lounge เนี่ยเขาจะมีห้องแยกไว้ให้อีกหนึ่งห้องนะคะ เป็นห้องที่เราสามารถใช้รับรองแขกคนสำคัญได้ ซึ่งเขาจะมีตัวประตูเนี่ยกั้นไว้ให้ และอุปกรณ์ด้านในจะมีพวกเตาอบซิงค์ล้างจานต่างๆ ตรงนี้ก็สามารถใช้เตรียมอาหารต่างๆ ได้ มีมุมให้นั่งเล่นพักผ่อน หรือคนที่อยากจะเอาแล็ปท็อปมานั่งทำงานในห้องนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่ชั้นหนึ่งอยู่ติดกับ Grand Lobby Lounge นะคะ จะเป็นห้อง Kids Room ค่ะ ซึ่งที่นี่จะตกแต่งออกมาในธีมอวกาศนะคะ ด้านในจะมีบ่อบอลและมีมุมต่างๆ ให้เด็กเล่นของเล่น นั่งทำการบ้านระบายสีต่างๆ ตัวห้องเนี่ยจะสามารถมองเห็นได้จากโซนของตัว Lounge ด้วยนะคะ ตรงนี้ถ้าผู้ปกครองนั่งอยู่ที่ห้อง Lounge ก็สามารถดูแลเด็กๆในห้องนี้ได้ นอกจากนั้นตัวห้องเนี่ยยังสามารถที่จะเชื่อมต่อกับสนามเด็กเล่นด้านนอกได้ด้วย ซึ่งจะเป็นธีมการออกแบบเป็นระบบสุริยะเหมือนกันนะคะ จำลองออกมา ด้านในจะมีกิจกรรมอย่างตัวผาจำลองแทมโบลิน แล้วก็มีไม้กระดานลื่นให้เด็กๆเล่นค่ะ สำหรับฟังก์ชันบนชั้น สอง ของอาคาร Clubhouse นะคะ จุดแรกคือห้อง Co-working Space และ Sky Lounge ค่ะ ด้านในจะมีการแบ่งสัดส่วนไว้ให้ คนที่อยากจะมานั่งทำงานก็จะมีมุมแบบส่วนตัวนะคะ รวมไปถึงคนที่อยากจะประชุมมีห้อง Meeting Room แยกไว้ให้แบบเป็นสัดส่วนค่ะ นอกจากนั้นเรายังใช้พื้นที่ตรงนี้ในการนั่งพักผ่อนเป็น feel แบบ Sky Lounge ก็ได้ และทางโครงการก็ยังมีการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ มาให้ พวกอุปกรณ์สำนักงาน ซิงค์ล้างจาน เครื่องชงกาแฟ เครื่องปริ้นต่างๆ ลูกบ้านก็สามารถมาใช้งานได้เลยค่ะ อีกหนึ่งฟังก์ชันบนชั้น สอง ของอาคาร Clubhouse คือห้องฟิตเนสค่ะ ซึ่งตัวห้องจะดีไซน์ออกมาให้มีกระจกรอบห้องเลยนะคะ เราสามารถมองเห็นวิวของสระว่ายน้ำและบรรยากาศภายในโครงการได้ อุปกรณ์ที่เขาจัดมาให้จะมีทั้งโซนของ cardio และโซนของ weight training ซึ่งจะมีทั้งตัว free weight อย่างดัมเบล แล้วก็มีตัว machine ขนาดใหญ่ให้ลูกบ้านได้ใช้งานค่ะ ส่วนกลางหลักอีกจุดหนึ่งจะอยู่บริเวณกลางโครงการค่ะคุณผู้ชมเป็นพื้นที่สวนขนาดใหญ่ประมาณ หนึ่ง ไร่เลย ด้านในตัวสวนจะมีการตกแต่งเป็นสวนสไตล์ยุโรป มีทั้งทางเดินเล่นพักผ่อนในสวน มีสวนที่เป็น pavilion ที่เราสามารถมานั่งพักผ่อนได้ ตกแต่งตัวสวนด้วยบ่อน้ำแล้วก็มีน้ำพุนะคะ นอกจากนั้นจะมีโซนสำหรับการออกกำลังกายกลางแจ้ง และมีส่วนของสนามเด็กเล่นไว้ให้ใช้งานด้วยค่ะ โดยในปัจจุบันนะคะทางโครงการเขาก็กำลังเปิดขายในโซนหน้าสวนบริเวณนี้เลยค่ะ ซึ่งมีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆ และมีเพียงแค่ประมาณ สิบ ยูนิตเท่านั้น แต่ละซอยบริเวณหน้าสวนเนี่ยจะมีจำนวนยูนิตแต่ละซอยอยู่ที่ไม่เกิน สี่ ยูนิตนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจในการจับจองมากเลยทีเดียวค่ะ บ้านในโครงการนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ แบบบ้าน โดยทุกแบบจะสามารถรองรับการติดตั้ง Automatic Garage ได้ค่ะ แบบบ้านแรกคือแบบบ้านวาสโค พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มต้น หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสาม ตารางวา ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน และ สาม ที่จอดรถ แบบบ้านวาเลนเซียโน พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยหกสิบ ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มต้น หนึ่งร้อยสิบแปดจุดห้า ตารางวา ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน สี่ ที่จอดรถ แบบบ้านคาตาลัน พื้นที่ใช้สอย หกร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปด ตารางวา ฟังก์ชัน ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ สอง ห้องแม่บ้าน และ ห้า ที่จอดรถ แบบบ้านคาสเทลาโน พื้นที่ใช้สอย แปดร้อยยี่สิบเก้า ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มต้น หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตารางวา ฟังก์ชัน ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ สอง ห้องแม่บ้าน ห้า ที่จอดรถมาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ บ้านตัวอย่างวันนี้ที่พามาดูแบบบ้านไซส์ L ค่ะ กับแบบบ้านที่มีชื่อว่าคาตาลัน ตัวบ้านเนี่ยจะมีขนาดพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางเมตร เนื้อที่ดินของตัวบ้านเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปด ตารางวาค่ะ การออกแบบตัวบ้านจะเป็นสไตล์ Modern Classic นะคะ เน้นความหรูหรา โอ อา เป็นบ้านหลังใหญ่ การก่อสร้างใช้เป็นระบบ conventional ก่ออิฐมวลเบาคิวคอนค่ะ สำหรับหน้าบ้านมาตรฐานนะคะ จะมีการติดตั้งเป็นรั้วเหล็กรางเลื่อนสีดำมาให้ พร้อมกับระบบที่รองรับการติดตั้งเป็นรั้วประตูอัตโนมัติ และจะมีการแยกอีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นประตูรั้วสำหรับทางเข้าคนเดินมาให้ นอกจากนั้นก็จะมีอุปกรณ์ติดตั้งมาให้หน้าบ้าน ทั้งกล่องจดหมาย กล่องรับพัสดุเลขที่บ้านกริ่งหน้าบ้าน รวมถึงมีการติดตั้งช่องทิ้งขยะมาให้เรียบร้อยบริเวณรั้วบ้านค่ะสำหรับฟังก์ชันพิเศษของบ้านซีรีส์นี้นะคะ คือเขาจะมีการออกแบบตัวบ้านให้มีความลึกถึง สิบแปด เมตร ทำให้ตัวที่จอดรถเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้น สามารถที่จะติดตั้งตัว Automatic Garage ได้ในบ้านทุกแบบค่ะ อย่างในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทำมาให้ดูแล้วนะคะ ว่าเราสามารถทำเป็นโรงรถแบบปิดได้ เหมาะสำหรับคนที่รักรถสะสมซูเปอร์คาร์ก็สามารถทำเป็น supercar garage ได้แบบในบ้านตัวอย่างนี้เลย แล้วเราก็อาจจะมีการทำเป็น man cave แบบนี้นะคะ ไว้นั่งชมรถที่เราสะสม พื้นที่ด้านข้างก็อาจจะทำเป็นตู้สำหรับเก็บของโชว์เพิ่มเติมก็ได้ค่ะ โดยฟังก์ชันของตัวที่จอดรถตรงนี้นะคะ เขาจะมีการลงเสาเข็มมาให้ลึกเท่าตัวบ้าน หลังนี้จอดรถได้ทั้งหมด ห้า คันด้วยกันค่ะ ในบ้านมาตรฐานตัวพื้นเขาจะปูเป็นคอนกรีตสแตมป์สวยๆมาให้ และยังสามารถรองรับตัว อี วี Charger ได้ทั้งหมด สอง จุดด้วยกันค่ะ ซึ่งตัวไฟของโครงการนี้เขาเดินเป็นระบบไฟ สาม เฟสนะคะ ส่วนทางเข้าของตัวบ้านจริงๆจะมี สอง จุดค่ะจุดแรกนะคะจะเข้าจากที่จอดรถตรงนี้เลย ในบ้านมาตรฐานประตูทางเข้ารองจะอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนประตูทางเข้าหลักเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งหน้าบ้าน ตรงนี้เขาทำมาให้เราดูค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำเป็นพื้นที่เชื่อมต่อจาก man cave เข้าไปได้ในตัวบ้านเลยเนี่ย เราก็สามารถที่จะทุบตรงนี้ได้เลย เพราะว่าด้วยโครงสร้างของตัวบ้านจะเป็น conventional นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะรองรับการทุบเจาะต่อเติมได้ค่ะ สำหรับตัวทางเข้าหลักหน้าบ้านของจริงนะคะ คุณผู้ชมก็จะอยู่บริเวณเชื่อมต่อจากที่จอดรถมาเลยค่ะ ตัวพื้นทางเดินเนี่ยเขาจะดีไซน์ให้เป็น slope แบบนี้นะคะ เพื่อให้เด็กๆ หรือว่าผู้สูงอายุก็สามารถใช้งานได้ง่าย โดยตัวบานประตูเขาจะให้เป็นไม้สักค่ะคุณผู้ชม และจะมีการติดตั้งตัว digital door lock ยี่ห้อบอลวินมาให้ ซึ่งตัวบานประตูเนี่ยเขาจะมีการเพิ่มช่องแสงมาให้ด้วย เพื่อให้แสงธรรมชาติส่องเข้าไปได้ในตัวบ้านได้มากขึ้นค่ะ สำหรับตัวบ้านของโครงการนี้ทุกหลังนะคะ เขาจะมาพร้อมกับตัว Living Solution ซึ่งจะมีครบรอบด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยสำหรับที่โครงการนี้นะคะ เขาจะมีการติดตั้งตัวสัญญาณการขโมย Magnetic และ Shock Sensor มาให้ทั้ง สอง ชั้น พร้อมกับมีติดตั้งกล้อง ซี ซี ที วี มาให้ หนึ่ง ตัวบริเวณโรงจอดรถค่ะ ส่วนด้านในตัวบ้านนะคะ ก็จะมีตัว Smoke Detector มาให้ทั้งหมด แปด จุด Heat Detector ทั้งหมด สอง จุดด้วยกันนอกจากนั้นจะมีตัวระบบ Home Automation ที่เราสามารถควบคุมผ่านรู้ใจแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนของเราได้เลย ตรงนี้จะสามารถควบคุมได้ทั้งไฟ เครื่องปรับอากาศ ระบบ Security ต่างๆ รวมถึง Smart Device ต่างๆ ก็สามารถ sync กับตัวระบบได้ค่ะ และมีตัวระบบ Active Air Quality ของ เอส ซี จี นะคะ จะเป็นระบบกรองอากาศ เขาจะมีการดันอากาศเสียด้านในตัวบ้านนี้ออกไปด้านนอก แล้วก็จะนำอากาศใหม่ที่ผ่านเครื่องกรองเข้ามาที่สามารถกรองได้ถึงระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า เข้ามาด้านในตัวบ้าน เป็นระบบที่ทำงานอัตโนมัติค่ะ สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้เช่นกัน นอกจากนั้นก็ยังช่วยลูกบ้านนะคะ ให้ประหยัดค่าไฟมากขึ้นด้วยการติดตั้งตัว Solar Roof มาให้ ซึ่งจะมีขนาดประมาณ สาม กิโลวัตต์ค่ะส่วนฟังก์ชันของตัวบ้านพื้นที่โซนแรกจะเป็น Double Living Room ค่ะ คือจะเป็นโถงรับรองขนาดใหญ่เลย เราก็สามารถที่จะจัดแบ่งสัดส่วนได้นะคะ อาจจะทำเป็นพื้นที่โถงต้อนรับสำหรับแขกโซนหนึ่ง โซนอีกโซนหนึ่งเป็นพื้นที่ Living Room สำหรับคนในครอบครัวก็ได้ ก็จะมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น โดยในบ้านมาตรฐานเขาจะเป็นพื้นที่โถงโล่งๆนะคะ ก็จะไม่ได้มีการกั้นบางส่วนมาให้แบบนี้ซึ่งจุดเด่นของตัวบ้านที่นี่คือเขาจะมีพื้นที่ใช้สอยเยอะ แล้วก็มีช่องแสงด้านในตัวบ้านมาให้เยอะเช่นกันค่ะ อย่างในโซน living room ตรงนี้นะคะ จะมีทั้งหน้าต่างขนาดใหญ่ แล้วก็มีประตูที่สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งสวนหน้าบ้าน แล้วก็พื้นที่สวนบริเวณข้างบ้านค่ะ ส่วนสเปคพื้นที่ชั้นหนึ่งเขาจะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต Luxury White Soft Italia ขนาด เก้าสิบคูณเก้าสิบ เซนติเมตรนะคะ จะเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่ พอวางต่อกันแล้วเนี่ยทำให้ตัวบ้านมีความสวย Luxury มากขึ้นค่ะ ติดกับพื้นที่โซน living area ของตัวบ้านนะคะ พาเข้ามาดูห้องอเนกประสงค์ที่ชั้นล่างค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะเขาทำออกมาให้รองรับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลย ตัวพื้นในห้องจะปูด้วย absorption floor ของ เอส ซี จี ที่จะช่วยซับแรงกระแทกได้นะคะ และพื้นที่ด้านในตัวห้องจะบอกว่ากว้างมากๆ เราสามารถที่จะจัดแบ่งโซนให้เป็นพื้นที่พักผ่อนวางเตียงขนาด king size ได้ และยังมีพื้นที่เหลือนะคะ ที่สามารถทำเป็นมุมนั่งพักผ่อนของพ่อแม่ของเราได้เลย พร้อมทั้งมีห้องน้ำในตัวมาให้ด้วยค่ะ ซึ่งตัวห้องน้ำเนี่ยเขาก็ทำฟังก์ชันมาให้ผู้สูงอายุใช้งานได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นตัวพื้นที่เป็น step free แบบนี้นะคะ สุขภัณฑ์หลักๆที่นี่จะใช้เป็นของยี่ห้อโตโต้ค่ะ ซึ่งจะมีติดตั้งมาให้ครบแล้วนะคะ โดยตัวห้องน้ำผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์ช่วยพยุงต่างๆติดตั้งมาให้ทั้งที่บริเวณของตัวอ่างสุขภัณฑ์เอง แล้วก็ที่บริเวณของห้องอาบน้ำค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างนึงคือตัวห้องนี้สามารถที่จะ access กับตัวสวนข้างบ้านได้ด้วย ก็จะทำให้บรรยากาศภายในตัวห้องได้มีความโปร่งสบายมากขึ้นค่ะ กลับออกมายังพื้นที่โซน Common Area ของตัวบ้านค่ะที่พามาดูโซนที่เป็นหัวใจของบ้านเลย คือบริเวณตัวโถงบันไดตรงนี้นะคะ จะมีความดูหรูหราโอ่อ่าด้วยตัวบันไดที่เป็นบันไดวนค่ะ ซึ่งจะได้ตั้งแต่บ้านไซส์ M ขึ้นไป และตรงนี้เราจะเห็นฝ้าเพดานที่สูงนะคะ ตัวนี้จะมีความสูงถึง หก เมตรเลย เป็นมุมที่เราสามารถอาจจะตกแต่งตัวบ้านให้ดูมีความหรูหรามากขึ้นได้ อย่างการวางตัวแกรนด์เปียโนแบบนี้นะคะ ส่วนตัวบันไดตัวบ้านเนี่ยเขาจะให้มาเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ ส่วนลูกนอนจะปูด้วยไม้สัก และราวจับจะเป็นตัว rough iron นะคะ จะเป็นเหล็กซี่ๆ จะทำให้ตัวบันไดดูโปร่ง แล้วก็สวยงามมากขึ้นค่ะ ส่วนมาที่โซนด้านในอ่ะคุณผู้ชมตัวนี้เขาจะเป็นโถงขนาดใหญ่โล่งๆเลยนะคะ เป็นห้องทานอาหาร ซึ่งเราสามารถวางโต๊ะกลมขนาดใหญ่แบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งจริงๆตัวโต๊ะกลมเนี่ยจะใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะ ก็สามารถจัดลงไปในบ้านไซส์ใหญ่แบบนี้ได้ สามารถรองรับโต๊ะทานอาหารขนาดประมาณ สิบถึงสิบห้า ที่นั่งได้เลยค่ะ นอกจากนั้นพื้นที่ด้านข้างเนี่ย ถ้าใครชอบเป็นส่วนของ pantry หรือครัวเย็นก็สามารถจัดได้ หรือถ้าใครที่ชอบทำเป็นบาร์เครื่องดื่มนะคะ มีเพื่อนๆมาปาร์ตี้บ่อยๆ หรือชอบจิบกาแฟก็อาจจะทำเป็นตัว Coffee Station บริเวณนี้ได้ค่ะ และพื้นที่ด้านข้างอีกโซนหนึ่งนะคะ ติดกับมุมที่ประตูเข้ามาจากที่จอดรถตรงนี้เขาจะทำมาให้เป็นพื้นที่กว้างๆแบบนี้เลย ก็สามารถติดตั้งตัวตู้เก็บรองเท้าได้ ตัวนี้ถ้าเราทำดีๆนะคะ สามารถที่จะเก็บรองเท้าได้เป็นร้อยคู่เลยนะ ส่วนด้านข้างก็อาจจะทำเป็นมุมสำหรับการนั่งใส่หรือถอดรองเท้าก่อนออกจากบ้านได้ แล้วเขาจะมีห้องน้ำ powder room มาให้ด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นห้องน้ำที่เหมาะสำหรับการรับรองแขกต่างๆ หรือสมาชิกในบ้านถ้าเกิดมาใช้พื้นที่โซน Common Area ก็สามารถใช้ห้องนี้ได้ค่ะ เป็นห้องน้ำมีเฉพาะโซนแห้งเท่านั้น และได้โถสุขภัณฑ์แบบอัตโนมัติค่ะ เข้ามาที่โซน service ของตัวบ้านนะคะ ด้านในสุดจะเป็นส่วนของห้องครัวไทยค่ะ บริเวณหน้าห้องครัวเขาจะเตรียมห้องเก็บของขนาดใหญ่มาให้นะคะ ก็สามารถเก็บของต่างๆที่ไม่ค่อยได้ใช้ในพื้นที่นี้ได้เลย ส่วนครัวไทยเขาจะมีการกั้นแยกมาให้เป็นสัดส่วนแล้วเรียบร้อยค่ะ สามารถเลือกตัวเคาน์เตอร์ครัวแบบที่เราชอบเป็นสไตล์เรามาติดตั้งได้เลย ส่วนการระบายอากาศภายในห้องครัวนะคะ เขาจะมีหน้าต่างขนาดใหญ่ฝั่งหน้าบ้านมาให้ ก็สามารถเปิดระบายอากาศได้แบบเต็มที่ค่ะ เชื่อมต่อจากห้องครัวไทยออกมาที่โซน service ด้านหลังนะคะ โซนนี้เขาจะทำออกมาเป็นพื้นที่ซักล้างในร่ม เป็นโซน maid plaza เลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเขาจะมีการเตรียมห้องพักแม่บ้านมาให้ สอง ห้อง และมีห้องน้ำมาให้ด้วย นอกจากนั้นเนี่ยเขาจะมีห้อง laundry นะคะที่แยกมาให้เป็นสัดส่วนเลย ก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบเต็มพื้นที่ ส่วนการติดตั้งพวกเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าต่างๆ ก็จะอยู่ในร่มทั้งหมด ตรงนี้ก็จะช่วยถนอมพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และที่สำคัญการใช้งานของแม่บ้านก็สะดวกด้วยนะคะเขาสามารถที่จะพักผ่อนบริเวณนี้แล้วเข้าไปทำงานในส่วนของครัวไทยได้เลย โดยที่ไม่ต้องเดินผ่านด้านในตัวบ้านค่ะ เราขึ้นมาดูชั้น สอง กันต่อค่ะคุณผู้ชมสำหรับตัวพื้นชั้นสองเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นพื้นปาเก้ไม้สักสีแบบในบ้านตัวอย่างเลยนะคะก็จะมีความรู้สึกที่เหมาะกับการพักผ่อนมากยิ่งขึ้น ส่วนความสูงฝ้าเพดานมาตรฐานเนี่ยจะอยู่ที่ สาม เมตรนะคะตัวนี้จะทำให้ตัวบ้านมีความโอ่อ่ามากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเป็นบ้านหลังใหญ่มากขึ้นเนื่องจากฝ้าเพดานสูงนั่นเองค่ะสำหรับฟังก์ชันส่วนแรกขึ้นมาเราจะเจอกับพื้นที่โถงอเนกประสงค์ของจริงในบ้านมาตรฐานจะเป็นพื้นที่โถงโล่งๆที่เขาไม่ได้มีการกั้นตัวผนังต่างๆมาให้ ตรงนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้เลยค่ะ เราจะทำเป็นห้องพักผ่อนเป็น Family Area อีกจุดหนึ่งนะคะ หรืออย่างในบ้านตัวอย่างเขาทำให้ดูเป็นห้องทำงานขนาดใหญ่ค่ะ จุดเด่นของพื้นที่ตรงนี้คือเขาจะมีช่องแสงขนาดใหญ่ทางฝั่งหน้าบ้าน ที่สามารถรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้อย่างเต็มที่ หรือจะเปิดระบายอากาศก็ได้ และมีช่องแสงของบริเวณโถงบันไดอีกด้วย ซึ่งตัวช่องแสงบริเวณโถงบันไดเนี่ยเชื่อมตั้งแต่ชั้นหนึ่งขึ้นมาถึงชั้นสองเลยค่ะ ฟังก์ชันพิเศษอีกจุดหนึ่งของบ้านโครงการนี้นะคะ คือบ้านทุกหลังจะได้ห้อง Double Master Bedroom ค่ะกี้พามาดูห้อง Master Bedroom ห้องแรกกันก่อนนะคะ ห้องนี้คือห้องนอนใหญ่ของตัวบ้าน เป็นห้องที่มีพื้นที่ใช้สอยกว้างมากๆ สามารถจัดแบ่งสัดส่วนได้อย่างลงตัว ตัวห้องสามารถแบ่งเป็นโซนพักผ่อนวางเตียงขนาด King Size ได้ และมีพื้นที่ให้เราทำเป็นมุมพักผ่อนส่วนตัวได้ในตัวบ้านได้แบบนี้ และที่สำคัญห้อง Master Bedroom เขาจะมาพร้อมกับระเบียงในตัวเป็นแบบ semi outdoor นะคะ คือจะมีทั้งโซนในร่ม แล้วก็โซนด้านนอกค่ะ พื้นที่กว้างขวางมากๆ คุณผู้ชม เราจะไปปูเสื่อโยคะเล่นด้านนอกก็ได้ หรือจะตั้งโต๊ะทานกาแฟนะคะ ไว้จิบชายามเช้าก็ได้เช่นกันค่ะ พื้นที่ส่วนหนึ่งของห้อง Master Bedroom เราสามารถกั้นเป็น Walk-in Closet ขนาดใหญ่ได้เลยค่ะ ซึ่งด้านในก็สามารถจุตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้ รองรับการใช้งาน สอง คนได้แบบสบายๆ นอกจากนั้นก็จะมีห้องน้ำในตัวมาให้ด้วยค่ะ ซึ่งห้องน้ำในตัวของ Master Bedroom เนี่ยนะคะเขาใส่ฟังก์ชันมาให้ครบครันมากๆค่ะ ตัวอ่างล้างมือจะให้เป็นอ่างแบบ His and Her นะคะ พร้อมกับโซนอื่นๆ ตัวห้องน้ำติดตั้งเป็นโถสุขภัณฑ์แบบอัตโนมัติมาให้ มีโซน shower ที่ติดตั้งทั้ง Hand Shower และ Rain Shower มาให้ด้วย และที่สำคัญได้อ่างอาบน้ำไซส์ใหญ่ค่ะ ตัวนี้จะใช้เป็นของยี่ห้อ Cash นะคะ ซึ่งจะมีฟังก์ชันของการทำตัว bubble ม่านน้ำ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีไฟได้ค่ะ ตำแหน่งของตัวห้อง Master Bedroom เนี่ยเขาจะอยู่ทางฝั่งเดียวกันกับห้องนอนรองอีก สอง ห้องค่ะ ซึ่งตัวห้องนอนรองที่เขาให้มานะคะคุณผู้ชมเขาจะมีการจัดห้องน้ำในตัวมาให้ทั้ง สอง ห้อง เพื่อที่จะให้ผู้อยู่อาศัยสามารถใช้งานได้อย่างเป็นส่วนตัว และพื้นที่ด้านในตัวห้องก็ถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวค่ะที่พามาดูสักห้องหนึ่งนะคะคุณผู้ชมห้องนี้เขาจะมีการจัดออกมาเป็นพื้นที่ห้องนอนมาตรฐานเลย ด้านในเราก็จะเห็นว่ามีพื้นที่กว้างที่เราสามารถวางเตียงขนาด king size ได้ มีพื้นที่ด้านข้างที่เราสามารถวางเป็นโต๊ะเครื่องแป้งหรือโต๊ะทำงานได้ และยังมีโซนที่เราทำเป็น walk-in closet ได้ด้วยนะคะ เป็นสัดส่วนเลยอยู่ติดกับส่วนของห้องน้ำ ส่วนอีกห้องนึงเราก็สามารถจัดเป็นห้องนอนได้เช่นกันค่ะ โดยการจัดวางเฟอร์นิเจอร์มาตรฐาน หรือถ้าใครที่อยากจะปรับเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันอื่นๆ ก็สามารถดูในบ้านตัวอย่างได้เลยนะคะ ตัวบ้านตัวอย่างเขามีการจัดออกมาเป็น home theater ให้ดู ถ้าใครอยากทำเป็นห้องทำงาน หรืออาจจะเป็นห้องพักผ่อนไว้นั่งอ่านหนังสือก็สามารถปรับได้เลยค่ะ สุดท้ายค่ะเป็นห้อง Double Master Bedroom นะคะ ตัวห้องนี้จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านค่ะ ซึ่งตัวห้องเขาจะเน้นเป็นลักษณะห้องหน้ากว้างเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถจัดวางฟังก์ชันได้ง่ายมากๆ แล้วก็ทำให้ห้องดูโปร่งสบายนะคะ ฟังก์ชันของตัวห้องเราสามารถวางเตียงขนาด king size ได้เลยค่ะ แล้วก็มีพื้นที่เหลือๆให้เราทำเป็นมุมนั่งพักผ่อน มุมนั่งทำงานก็ได้ ในตัวห้องเนี่ยเขาจะมีระเบียงขนาดย่อมๆมาให้ด้วย แล้วก็มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวนะคะ พื้นที่บริเวณหน้าห้องน้ำเราสามารถกั้นเป็น walk-in closet ได้ สามารถเลือกปรับขนาดได้เลย เพราะว่าในบ้านมาตรฐานจะเป็นพื้นที่ห้องโล่งๆ ส่วนตัวห้องน้ำเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับตัวอ่างอาบน้ำด้วย แต่จะเป็นไซส์มาตรฐานนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีส่วนของโซนอาบน้ำและโซนอื่นๆมาให้ครบเลยค่ะ ตัวโครงการ Grand Bangkok Boulevard แจ้งวัฒนะราชพฤกษ์เป็นโครงการสำหรับคนที่มองหาบ้านหรูติดถนนค่ะ และต้องการบ้านที่สามารถอยู่อาศัยเป็นลักษณะของครอบครัวใหญ่ได้ มีฟังก์ชันที่สามารถอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุได้ดี และมีแม่บ้านอยู่ประจำนะคะ ซึ่งตัวแบรนด์บ้าน Grand Bangkok Boulevard เนี่ยเรียกว่าเป็นแบรนด์ท็อปสุดของทาง Sc Asset เลยสำหรับคนที่มีโจทย์ในการซื้อบ้านที่ต้องการความ luxury ในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวบ้าน พื้นที่ส่วนกลางชอบบ้านที่ออกแบบในสไตล์ยุโรปรวมไปถึงให้ความสำคัญกับเรื่องทัศนียภาพภายในโครงการ ที่นี่ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ เพราะว่าทางโครงการก็มีการเดินระบบสายไฟลงดินทั้งโครงการ และการอยู่อาศัยก็มีเพียงแค่ หกสิบสี่ ครอบครัวเท่านั้นค่ะ สำหรับตัวโครงการนี้นะคะเขามีจุดเด่นตรงที่การเตรียมบ้านให้สามารถรองรับการติดตั้งตัว Automatic Garage ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้จะตอบโจทย์สำหรับคนที่รักรถสะสมซุปเปอร์คาร์นะคะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันใหม่ๆที่ทาง Sc Asset เขาพัฒนาขึ้นมาให้ค่ะส่วนทำเลที่ตั้งของโครงการตรงนี้นะคะ เป็นทำเลศักยภาพในโซนของราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะ เหมาะสำหรับเจ้าของกิจการที่อาจจะต้องเดินทางติดต่อธุรกิจในโซนแจ้งวัฒนะหรือราชพฤกษ์บ่อยๆ หรือคนที่เดิมมีบ้านอยู่ในโซนนี้อยู่แล้วนะคะ อย่างบนเส้นราชพฤกษ์เองเนี่ยทำเลโซนนี้ก็อยู่ใกล้มากๆ และอยากได้บ้านที่มีการปรับปรุงอัปเดตนะคะ มีขนาดใหญ่ขึ้น มีเทคโนโลยีใหม่ๆมากขึ้นที่นี่ก็ตอบโจทย์ และที่สำคัญนะคะ คือเป็นโครงการบ้านหรูหลังใหญ่ที่อยู่ติดถนนใหญ่เลย โดยที่เราไม่ต้องเข้าซอยค่ะสำหรับราคาเริ่มต้นของโครงการนี้จะอยู่ในช่วง สามสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านบาท แบบบ้านคาตาลันที่พาชมในวันนี้ราคาเริ่มต้น สี่สิบสอง ล้านบาท ค่าส่วนกลาง สามสิบเก้าบาทหกสิบหก สตางค์ต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ และถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้ก็สามารถเข้ามาชมบ้านตัวอย่างได้ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หรือถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถโทรไปได้ที่เบอร์ หนึ่งเจ็ดสี่เก้า ค่ะ และนั่นคือทั้งหมดของโครงการ Grand Bangkok Boulevard แจ้งวัฒนะราชพฤกษ์ถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe HOMENAYOO Channel ไว้ด้วย หรือถ้าใครที่ชอบอ่านรีวิวโดยละเอียดเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ HOMENAYOO ดอท คอม และ Facebook Fanpage HOMENAYOO ดอท เอฟ ซี หรือจะไป search ในช่อง TikTok ก็ได้นะคะ สามารถ search HOMENAYOO ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้กิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ